วันนี้เนี่ยแน่นอนเราเข้าประเด็นเลยเรามีที่ดินสวยๆนะ
โอเค โอ้โอ้ลม
โอ้โหโอ้โหแค่เราบอกที่ดินสวยๆนี่
ลมลมอากาศดี มาเลยมาเลย
โอ้โห อยู่แถวไหนรู้ไหมครับอยู่จังหวัดขอนแก่น นะฮะตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับตรงนี้ที่ตรงไหนครับถ้าเราไป
ตอนนี้จะออกไปทะลุกับโรงพยาบาลบ้านฝางถนนมะลิวัลย์
อ๋อมาริวันนะทางนี้นะ
เส้นขึ้นเหนือเส้นเศรษฐกิจหลักของขอนแก่นนะคะเข้าไปนี้ก็จะเป็น
อ๋อ ห่าง
เส้นทางเลี่ยง
ห่างกันไกลไหมอ่ะตรงเนี้ย
ไม่ไกลร้อยร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเมตรนะถนนหลวงเลยก็คือเข้ามาในซอยเนี่ยร้อยห้าสิบเมตรดีมากเลยแต่ก็ร่มรื่นนะร่มรื่นนะวันนี้ไม่ร้อนนะมาดาม
ใช่ ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อน
ไม่ร้อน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 
ทั้งร่มทั้งหมวกทั้งแว่นเลย อาจารย์ก็เลย
<laughs> โอ้ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ผมหรือว่าที่มาดาม
ติดต่อที่อาจารย์ป๊อปเลยค่ะ
อ๋อให้ตอนนี้ให้เป็นผู้จัดการมรดกร้อยล้านร้อยล้านนะครับ
<laughs>